สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวคุณตาจะสตาร์ทละคลิปต่อไปเลยครับ ใส่แบตเตอรี่เกือบ ได้หมดแล้ว ตั้งแต่ซื้อมาครับสามแสนห้า ยังไม่เคยสตาร์ทเลย ซื้อมานี่แกเขียนไว้เลยครับสองร้อย กลัวคนอื่นเขาไม่รู้นะ เขียนสองร้อยไปเลยครับเดี๋ยวไปทำชั่วโมง เดี๋ยวว่ารถผมสองร้อยนะ <laughs> แกทาสีครับแต่ก่อนมา ตรงนี้ก็เป็นสนิมอยู่เลย ทาสีเหลืองแล้วครับ ให้มันเป็นโคมัสุ นี่เห็นไหม
ที่เอามาให้ตา
อ่าเขียนโคมัสุเลยครับสองร้อย เลขสองเท่ไหม
ฮะ
ตาเขียนเองป่ะ
เขาก็มีรอยมาอย่างนั้นเลยนะ
เอ อ <laughs> สุดยอดเลยครับตา แซม ว่าติดไหม
ปิด
ว่า
ติดไหมมาทายกันต้องติด
เออ
อ่า
ต้องติด
เอาต้อง
อ่าต้องติด
มาลุ้นมาลุ้นกับคุณตาครับว่าจะติดไหมตาบอกว่าติด เดี๋ยวมาดูไฮดรอลิกก่อน ว่ามันมีไหม
มีบ่ มีบ่
ตามีไฮดรอลิกไหมนี่
เออ
ไฮดรอลิกตรงนี้
ไฮดรอลิกนะให้น้ำมันไฮดรอลิกมา
ครับ
ทีนี้นะอีนั่นต้องไฮดรอลิกนะ
ครับครับ
เยอะไหมน่ะน้ำมันเยอะไหม
มีบ่
น้ำมันมองไม่เห็นตามันมันมัวหมดเลย
มองแนวไม่เห็น
ครึ่งไหม
ฮะ
มันมัวมันมัว
มันมัวมันดูไม่ได้ต้องต้องดูข้างใน น่าจะมีแหละวันนั้นมาก็สตาร์ทติดอยู่เฮ้ยไม่ใช่
ใช่ไม่มีไม่ไม่มีรั่วอะไรเลย
ยกแขนยกขาได้อยู่
ไม่เป็นไรจะสตาร์ทอย่างเดียว
นี่นี่นี่
ฮะ
อยู่แถวนี้แหละตา
ไม่มีก็เติมเอา
ครับมีอยู่
เออ
ตามมาครบครับ
สตาร์ทมันไม่เป็นไร
เอ๊ะเวลาเรายกแขนเรารู้แหละเนาะตาเนาะ
อืม
สตาร์ทแล้วก็ลองดูก่อน
แขนไม่ขึ้นแล้วก็เติมไปดิ
ครับแป๊บเดียว แต่น้ำมันมีบ่
ฮะ
น้ำมัน
มี
อ๋อ
กะลอนมันให้ดูหลิ
ไม่ใช่
โอ้บูทนี่ยังเยอะอยู่เลยนะ
ไม่ใช่ใครไปลักมาลักเอาน้ำมันหมดแล้ววะตา
<laughs>
จอดไว้นาน
จอดจอดนี่ไม่มีใครเอามั้งหมามันเยอะหมากินของเขาเยอะ
โอ้ยขนาดผมเดินผ่านตรงนี้ตาเมื่อกี้น่ะแกมันยืนอยู่ตรงนี้เนาะแค่ก้าวมานิดเดียวมันไล่เลยเนี่ย
เอ้ยยามคืนก็ปล่อยไม่ยามคืน
ไอหมาตัวนี้น่ะ หมาตาบ่
ไหน
ไอหมาตัวเล็กๆสองสามตัวอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ที่อยู่เนี่ยนะ
ครับ
หมาที่บ้านมาเฝ้าของมันรู้
อ๋อมันรู้ใช่ไหม
เฝ้าของ
ถ้าตาอยู่เข้ามาได้ถ้าถ้าไม่อยู่ห้ามเข้าเด็ดขาด
ยังไม่อยู่มันก็เฝ้าของ สองสามตัวไอ้แดงๆไอ้ขาวๆนะสอง
ครับครับครับ
หมาที่บ้าน
โอ้ จะเป็นบุญตา ได้ติดเครื่องได้ได้ฟังเสียงเครื่อง
จะได้ติดก็ทีทีนี้เราต้องติดติดไว้บ่อยๆ
ครับ เออ แต่ยังไม่ทำงานนะตาเนาะ
ไปขุดวันนั้นหน่อยเดียว
อุ่นเครื่องไว้ก่อนอุ่น
อ่า
ขุด
เครื่องไว้ก่อน
อุ่น
ตอไม้มันขุดออกทิ้งตอไม้อะ
อ๋อครับ
ช่วงไม่กี่ทีก็ขุดเหลือ
อ๋อตาไม่ลองขุด ดูสักหน่อยป่ะ
ก็นี่มันก็จะขุดนี่แหละว่าจะปลูกเรื่องนี้
นี่ตีไม้ไผ่ออกเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ลองขยับแข้งขยับขาดู
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวให้ตาขยับแขนขยับขาดูก่อน
เนี่ยเนี่ยตอนเนี่ย ออกได้ไหม
ตามขยับติดมันก็ไม่มีปัญหาเราขยับขาเนี่ยไม่ขยับได้
<laughs>
เอ้ย
โอ้หลายเดือนแล้วคุณตายังไม่ ไม่ค่อยมีเวลานะตาเนาะ
ไม่มีเวลาเลยคนคนเดียว
ครับคนคนเดียว
แล้วก็ทำนาทำสวนคนเดียว
ทำนาทำสวนคนเดียว
ทำไอ้พวกมันพวกอะไรเนี่ยนะ
อ๋อก็เลยซื้อมาทิ้งไว้อย่างนี้
นาก็ทำ นาก็ทำสี่ห้าสิบไร่อะ
โอ้
ทำคนเดียว ไม่ค่อยใช้คนนะเพราะว่าเราใช้อาวุธเอา
อ๋อ
ใช้อาวุธมันจะดีกับคนเนาะ
ครับครับแล้วลูกไม่มาช่วยป่ะ
โอ้ยมันก็ไม่มา
เขาเขาก็มีงานเขาเนาะ
ขายของตลาดพวกผลไม้
อ๋อ ไม่มีใครควงแต้มลองดูใครควงแถวนี้มีไหม
ไม่มีหรอกนะ
ขึ้นไปข้างใน มาลุ้นกันว่าจะติดไหม
ลองดูเนาะ
ครับลองดูครับ
ถ้าไม่ติดวันหลังเอาใหม่
เฮ้ยเอาใหม่ <laughs> แต่ติดอยู่แล้วแหละ
ติดต้องติดถ้าหัวขั้วดีแบบดีนะ
ครับถ้าแบตดีขั้วดีก็ติด
ถ้ามันไม่สกปรกตามอะไรต่ออะไรนะ
ครับ
ฝนมันก็ตกเยอะเนาะ
ครับครับ
เนี่ยมันจะมีปัญหา
มัน มันไม่ได้อยู่กับร่มเนาะ
มันจะมีปัญหาเรื่องฝนถ้ามันอยู่ในร่ม
ครับ
ดีๆมันคงไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ขั้วอะไรนี่ขั้วลบ
นั่นขั้วขั้วลบ ต้องต่อเงี้ยเนาะถูกเนาะอย่างงี้เนาะ เนาะ เคยตอบว่า
ก็ถ้านี้เป็นขั้วลบอันนี้ก็อันนี้ก็บวก
บวกมาหาร
ครับครับ
อันนี้ลบมาหาบวกนี่เนาะ
ครับ
มันต้องแน่นๆหน่อยว่ามันไฟจะไม่เดิน แจเบอร์สิบมันอยู่ในรถอื่น
ครับ นี่ครับเดี๋ยวต่อ
ถ้าไม่ติดอย่าฝืนมันเอาใหม่
เอาใหม่ลองแก้ปัญหาใหม่
แก้ปัญหา
ตาไม่เอาพวกไอ้เต็นท์นี่ออกก่อนบ่
เอาออกสิ
เนาะ
เดี๋ยวต้องวัดน้ำมันเครื่องต้องดูน้ำ
ครับดูน้ำดูน้ำมันเครื่องครั้งแรกครับที่จะสตาร์ท ตั้งแต่ซื้อมา ครึ่งปีนะป้าเนาะ
ครึ่งปี
ครึ่งปี
มาติดอยู่สองสามครั้ง
อ๋อตามาติดแล้วใช่ไหม
ติดสองสามครั้ง
โอ้ไม่มีปัญหาหรอกงั้นน่ะ
ติดทำงานอยู่สองสามครั้ง
อ๋อตาทำงานแล้ว
เออขุดโน่นขุดนี่
อ๋อ
แต่ว่าเป็นจุดจอดจุดนาน
อืม
ขั้วถ้าแน่นมันจะดีกว่าไม่แน่นเนาะ
อ๋อ ครับ ต้องให้แน่นอย่าให้มัน spark
ถ้าไม่แน่นถ้าไม่แน่นเกิดปัญหาทีนี้
ครับ
ลองดู
ลองดูซื้อมาสามสิบห้าสามแสนห้า ตาว่า
สามห้าขุดขุดบ่อบ่อเดียวพอ
คุ้มเกิน บ่อเดียวได้กำไร คุ้ม อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวตาจะเช็คน้ำมันเครื่องกัน เช็คน้ำมันเครื่องเช็คน้ำ
เช็คน้ำเช็คน้ำมันเครื่อง
อืม
สวัสดีครับ
นี่
เนี่ยพอดี
ขึ้นมาเลยครับมาดูเดี๋ยว ตรงนี้ต้องเอาออกไหมตา
เอาออกเลย
เอาออกเนาะ
อ่า
เอา
เรียบร้อยแล้ว
อ่าเดี๋ยวช่วยคุณตากัน ปึ๊บ เดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่
โอ้มัน
นี่เลยครับเครื่อง
โอ
น้ำแห้งเลยวะ
้
น้ำ
น้ำแห้งเลยไปยังไงหมดวะ
มีมีน้ำไหมตา
ไอ้นี้เดี๋ยวจะเติมอีก
โอ้น้ำแห้ง
เครื่องอะไรเนี่ย เครื่องของเงี้ยเนี่ย
เครื่องของมันเลยไหม
เครื่องมัน
โคมาสุ
ผมว่า ฮะ
น้ำแห้งครับ น้ำ หม้อน้ำรั่วหรือเปล่าไม่รู้ แห้งหมดเลย อ๋อตาเข้าไปเอาน้ำกันครับข้างในนั่นแหละ คุณตาเอาน้ำมาแล้วครับ แซมไป ช่วยยกตาหน่อยด้วย เราต้องให้แซมช่วย คุณตาหน่อย อ๋อมาแล้วไม่ต้องไม่ต้องตาบอกว่าไม่ต้อง
ชึ่งเดียวเลย
ถ้ามัน ถ้ามันดีมันถ้าไปเดินดีๆมันติดครึ่งเดียวนะพวกนี้
ว่า มัน ติดอยู่แล้วแหละ
ตานี่ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
โอ้
ทำคนทำงานนี่แหละแข็งแรง
แข็งแรงนะ ทำงานตะมืดตะดึกเนาะ
ครับถ้าคนไม่ทำงานไม่แข็งแรง
ไม่ทำงานถ้านอนวันเดียวรู้เรื่องเลย
ครับ ครับนอนนอนวันเดียวรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องทันทีเลยตื่นมันจะปวดเมื่อย
โอ้ยถักแท็กตัวนี้มันหัก
แข็งแรงมากเลย
เนี่ยแตกมันเสียอย่างเดียวซื้อมาเปลี่ยนหลายร้อยกันนะ
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อไม่ขึ้นไปเติมข้างบนป่ะตา
เติมนี่ฮะ
อ๋อ
โอ้ติดที่น้อย
มันเต็มไหมตา
นะ
เติมน้ำก่อนครับ
โอ้ขาดเยอะนะนี่
เยอะดิไม่ได้คิดมาดูเออกำลังจะเห็น
เห็นยังตา
เห็นอยู่
อ๋อพอไหมล่ะ
เดี๋ยวเอามาก็
มันมองไม่เห็นตามัน มันทึบ
โอ้ ถ้ามันใช้งานเรื่อยๆแล้วมันดีของอะเนาะ
ครับ
ครับ
ไม่ใช้งานนี่โหเรื่องใหญ่รถยนต์ก็เหมือนกันแหละเนาะ
ครับผม ถ้าไม่ใช้งานนานก็สตาร์ทไม่ติดยาก
ถ้ามัน ถ้ามันดีมันก็ติดให้เราต้องทันทำไม่ดีมันไม่รอให้เราเลยนะ
ใช่ แต่เครื่องนี้ไม่มีเยิ้มเลยป่ะตาไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลย
นี่ครับอันนี้ต้นลำไยนะครับ
เครื่องมันรถมันเขาทำงานอยู่อะ
ข้างในจะเป็นต้นทุเรียน
คือว่ารถเขาทำงานอยู่เจ้าของเขา
ร้อยกว่าไร่
ติดหนี้เยอะ
ปลูกลำไยอีกร้อยกว่าไร่โอ้ คุณตาเนี่ยสุดยอด
ดูเนาะไม่มีแบบเยิ้มออกอะไร มันเหมือนแห้ง
รถเกี่ยวก็สองคันครับรถไถสามคัน
มันแบบเขาใช้งานอยู่อะรถ
ๆครับ
ไอ้ไอ้คนขับก็ขี้เหล้า
อ๋อ
โอ้ วิ่งบนกันแทนานี่ยกล้อข้างเดียวนี่โหแล้วถามเจ้านอกรถมันไม่ได้ไปบ้าน
เต็มยังนะ
กลัวมันหลุดแผง
เดี๋ยวนะมั้ง
อ่ะเต็มแล้วครับปิดฝาเลย
แห้งมากเลย ไม่ค่อยเท่าไหร่
ที่ชักมันเครื่องดู
ชักดูน้ำมันเครื่องให้ตาหน่อย ผู้ช่วยช่างแซมหน่อย
แต่ไม่ใช่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วเราติดเนาะ
ครับ
แล้วไปเติมใหม่ ติดเฉยๆหน่อยเดียวไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาให้เครื่องมันติดกัน
เครื่องให้มันติดก่อน
ให้ขยับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับใส่แบตเตอรี่เติมน้ำเช็คน้ำมันเครื่อง เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณตาก็จะ
เรียบร้อย พร้อมจวดอย่างเดียวครับตา
จะจวดแล้ว
ตาสายจวดครับคุณตาสายจวด
หากุญแจไหนวะ
เดี๋ยวอยู่ในคอตาเยอะแยะเลย
ฮะเปล่ากุญแจไอ้ของนั่น อยู่ในนี้เปล่าในรถ
ตาลองเปิดในนั้นดูอะ
มีสงสัยอยู่ในนี้
เห็นไหมล่ะ อ๋ออยู่ในถุงเสื้อ โอ้หัวหน้าโจ้ย นี่ครับหัวหน้าโจ้ยทำงานนี่ ตอกเสาเข็มครับ แคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี
เดี๋ยว
<laughs> ลั่นถึงนี่เลยครับเอาเรามาดูคุณตาดีกว่าเดี๋ยวพาคุณตาไปตอกเสาเข็มแข่งกับหัวหน้าโจ้ย
เฮ็ดบาป
<laughs>
เอาละเป็น เอาตา
อ่า
จะจวดแล้วครับ
ว้าย
อือ
อ่า
โอ้โหไม่ได้มาไป
ไม่ไม่ต้องเข้าประตูครับทางนี้แหละข้างหน้า
ขึ้นข้างหน้าเลยนี่ทำความสะอาดก่อน
นี่นะครับคุณตาจะบรรเลงแล้ว
ติดให้ไหมล่ะลูก
อ้าว
อ้า ว
ติดไหม
มาดูครับพี่น้อง
คุณตาอายุเท่าไหร่เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบ
อันนี้อันนั้นคันเร่งครับคันเร่ง ครั้ง อ่า
ลองดูที่มันเครื่องไหมเนาะกลัวไหมเนาะ
ครับครับเอาเลยครับตา
อ่า ชึ่ง
ว่าไงตา มันผิดลูกหรือเปล่า
เจมันอยากจะ ก็ทำมาสำรองเยอะอยู่นะ
อืม กุญแจเขาใช้แทนแล้วนี่ เอาทำไมมันเงียบกันตา
เดี๋ยวกุญแจยังไม่หันเลยเนี่ย
อ๋อกุญแจยังไม่หัน ทำไมมีหลายดอก
หยอดน้ำมันซะหรือไง
<laughs>
ใช่ก็หัน
มันใช่ของมันไหมตา
ใช่อยู่แต่ว่ามันมันจะฝืดยังไงต้องหยอดน้ำมัน
อ๋อ
ไม่ได้ติดมานานเลย
ไม่ได้ติดนานเนาะหกเดือนแล้ว จะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ย ใส่แบตถูกด้วย ให้แซม ไปดูให้ตาเลย
จะมา จะรับตาแล้ว
ติดนาน
อ๋อมันฝืดๆเออ เอา เกือบแล้วตาเกือบแล้วเกือบแล้ว
ต้องเร่งก่อนต้องเร่งก่อนเอาเอาเอา
อ๋อ อ้าวติดเอา ลุ้นลุ้นกับคุณตาครับ อ่ะอันนี้อันนี้ใช่คันเร่งนะตรงเนี้ย
ถึงนี่คันเร่งนี่นี่ไงติดอยู่ติดอยู่
ติดใช่ไหมตาโอ้ยเสียงนิ่มเลยอี
เฮ้ย อ่ะอันนี้คันเร่งครับ
อ๋อเกือบแล้วครับเกือบแล้ว
ทางหรือเปล่าดึงผิดทางหรือเปล่า
<laughs> อ้าวใจโย
ดูดูดู
<laughs> ติดแล้วครับติดแล้ว
ผิดทางผิดทาง
อ๋อผิดทางมาตา
เราดึงลง
โอ้เราดีใจดีใจโอ้ติดเลยครับ
นิ่มมากเลยเนาะเครื่องเครื่องเนาะ
ดีใจกับคุณตาเฮ้ย เลยตา อ่า ตาลองขยับแขนให้ดูหน่อยสิ อ่าเห็นไหมเห็นไหม อ่าคุณตาครับ วัยเจ็ดสิบกว่าปี อ่าฮะได้ขับเองเลยนะ อ๋ออันนี้ออกมาตาเดี๋ยวกัน อันนี้เอาออกให้คุณตากัน โอ้ดีใจแทนคุณตา <laughs> อ้าวเอาละครับ โอ้เท่มากเลย ให้แซมออกออกออก อ่าเห็นไหม
เดินหน้า
อ่าเดินหน้าเดินหน้า เรามาดูคุณตากัน มันจะช้าข้างหนึ่งนะตอนเขาเอามาลงก็เหมือนกัน ช้าหนึ่งข้าง ไม่รู้ว่าข้างไหนมันช้า เออเออ โอ้เท่แต่ว่า เอ้าฟันมีสี่ครับ <laughs> สี่ฟันโอ้โห โอ้ โอ้ แกขุดสระเองครับ แกบอกว่าแกขุดเองทำเอง
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาโอ้เยี่ยม
โอ้ยขนาดครึ่งปีไม่มีปัญหา
<laughs> แล้ว ขนาดทิ้งไว้ครึ่งปี
รีบรีบถึงปี
อ่าโอเคครับ นี่ครับ ซื้อมา เพิ่งสตาร์ทนี่แหละ เราก็มาเห็นด้วยตาแล้วแหละ <laughs> โอ้เครื่องเหรอ แน่นอนแน่นอน คุณตาขับเองครับ ยอดยอด
สองทีติดครับ
ตอนแรกตอนแรกเรานึกว่าจะไม่ติดนะ ไอ้ที่ไหนได้ อ่าคันเร่งละ อ่าเห็นไหม เดี๋ยวจะเร่งฝั่งโน้นครับ
เดี๋ยวน้ำมันเครื่องมันไม่ทัน
อ๋อครับ
มันต้องฟันอ่ะเขาติดขั้นต่ำเป็นชั่วโมงอ่ะฟัน
อ๋อ อ่า นี่ครับคุณตา อยู่โซนอำเภอบ้านกรวดครับ แกมีเนื้อที่แรงนะตาเนาะ
ฮะ
มันแรงไหม
แรง
โอ้
โอ้มันแรงเสียเนี่ย
ครับ เอาไม่อยู่เลยดอก <laughs>
ได้สบายเดี๋ยวเราติดไว้เรื่อยๆหา
อ่า ตาขับเองเนาะ
โอ้ย
สบาย
สบาย
<laughs> อันนี้อุ่นเครื่องครับมาอุ่นเครื่องเฉยๆ ตายังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้ขุด
ทำให้มันสวยมันก็สวยนะ
ครับใช่
โอ้ยราคาก็สามสี่พันแล้ว
ครับ <laughs> เออแน่นอนแน่นอน อ่ะ
โอ้ขนาดจอด
ครับยังติดเฉยเลยเนาะ
ก็เรานั่นแล้วเนี่ยก็แกวันนั้นอ่ะ
ตั้งแต่ผมมาดูใช่ไหมอ๋อ <laughs> ตั้งแต่ตั้งแต่ผมมาถ่ายคลิปตอนคุณตาซื้อมาใหม่ๆครับ
เออนั่นแหละตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ
สามสิบห้าตอนนี้ก็
ต้องติดไว้นาน
จอดทิ้งไว้นาน ก็ทาสีทาอะไรเรียบร้อย <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรตัดจึ้งเลย <laughs> โอเคครับ
ตอนนี้ โอ้มันไปขับขับนานะมันวิ่งบนหัวกันนาข้างเดียวแบบโอ้มันจะพังอยู่แล้ว
<laughs>
ไอ้บ้าก็บ้ากินเหล้า
รถคันนี้ไปซื้อตอนเขาทำงานครับ แกก็ซื้อมา สามสิบห้าอ่ะ ก็อุ่นเครื่องเฉยๆครับไม่ได้ทำงานอะไรเดี๋ยวถ้าทำงาน ถ้าทำงานเราก็จะมาติดตามเจ้าคุณปู่คันนี้ครับ หกเดือนแล้วที่เรายังไม่ได้ เพิ่งติด สำหรับคลิปนี้เราก็อำลาเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยว
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ติดไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน